เสร็จแล้วครับ roof box เรียบร้อย ครับด้านบน หลังจากจับกระบะ ลิ้นชักเป็น2ลิ้นชักนะครับช่องเก็บของด้านข้าง ใช้เป็นแม่เหล็ก ดูลิ้นชักกัน ต้องกด2ตัวนะครับพร้อมกัน ลิ้นชักนะครับ เวลาล็อกก็เหมือนกันครับต้องกดคู่ แหมมือเดียว มือเดียวลำบากเลย แน่นครับแน่น มาดูตัวใหญ่ปลดล็อกเหลืองนะครับ เดี๋ยวทำตัวรัด นิดหน่อย รอทำถาดสไลด์ตู้เย็นเพิ่ม รางกลางใช้ลูกปืนเสริม เบามือมาก เข้าล็อกนะครับ นี่ชักฝั่งนี้ยังเปิดไม่ได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตวางมือถือแป๊บ เอาละปลดล็อกคู่ กิบกิบ